ในเขาเปิดโควตาถึงฮอดวันที่28นี่แล้วเนาะ
ครับ
โควตารอเลยเด็กเด็กมัธยมเดี๋ยวนี้มัน คะแนน GAT PAT มันบ่ฮอดแล้ว มันบ่มี
จั่งใดมันก็ต้องดิ้นรนหาหม้องเรียนล่ะครับ
เออ มันต้องหาหม้องเรียนแหละทีนี้ หม้องอื่นต้องได้สมัครสอบแม่นบ่
เพราะว่าวันจันทร์นี่ผมเสียนำเดะ ผมสิส่งเอกสารโควตาแนบเพิ่นไป
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์มาคุมสอบก็สิมานั่งแพ็กซองแพ็กเอกสารมีอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวส่วนเรื่องของไอ้เอาคนบ้านนะครับอาจารย์
อืม
ส่งไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ระบุผมระบุชัดเจนเลยว่าถ้ามีจำนวนนั้นนั้นเสร็จปุ๊บ เข้าไป service เขาในสกลนคร
อืม เออไปครับ
ครับ ในสกลนครนี่พอลงทุนอยู่
อืม ดงบั้งไฟวิทยานี่จะมันแห่เติบ
ราชภัฏหลาย แม่นบ่ครับ ว่าตอนนี้ บ่อยากไปร่วมกับโรงเรียนสาธิตกับนานาชาติครับ
เออแยกเบิ่งโรงเรียนสาธิตเบิ่ง
เนี่ยวันที่6นี่เขาสิไปเนี่ย6 7 8เขาสิไป ไปนำอันนั้นเลย
เออ โรงเรียนสาธิตนี่
วันที่ 6ของอาทิตย์หน้าอาจารย์ไปราชการ
อืม วันที่6เขาว่าสิบ่เดินทางเขาสิให้แต่ดร.เสกมาไป
เพราะว่ามัธยมวันนี้ผมว่าเป็นปัญหาผมเขาผู้เดียวเลย ผมจะเอานักเด็กน้อยไปซอยสอนคน คนวิทย์ก็บ่ยาก คนวิทย์ มื้อนี้ยังมีขึ้นไป เด็กน้อยคำตากล้า
ว่า
มาสมัคร3-4คนเพิ่นมาอยู่
อืมโรงเรียนอาจารย์เจี๊ยกบ่ กระเทยเจี๊ยกแนะนำมาบ่
ครับ
ผู้ใด
คำตากล้า
โอ้อาจารย์วัฒนาเธอไปดินเป็นใหญ่ขึ้นมาจากกันเกาะยาวใหญ่เลยเออภาคไทย
โอ้ ภาคไทยบ่
เธอต้องไปเรียนโรงเรียนนะ
แต่ว่าเพิ่นเห็นมาดูดอกซั่นดอกแต่เก่าคือบ่เห็นน่ะนะ แต่เก่าเพิ่นสิเห็นแต่รูปอันอิหยังเกาะ ตอนนั้นเพิ่นถ่ายอั่นเอาใบไม้ปกอะนะ
อืม
เพิ่นกำลังปรารภวันจันทร์ คือใช้เวลาเดินทางประมาณ
สมัยก่อนจะสวย
1 ชั่วโมง <laughs>
เคยเกิด
ครับ อ๋อ มันบ่มี ก็เอาก็ยื่นให้แล้วเด้มื้อนั้นยื่นให้ทางหลัง
ลองต้นลองวางแผน
พร้อมสลิปอะ
ในจังหวัดเฮานี่ล่ะ
อยู่หน้าพาณิชย์น่ะจำได้อยู่บ่
เดี๋ยวอาจารย์ วางแผนไป ก็สิว่าจัก2-3 ปี เพื่อให้ได้เด็กน้อย พวกนั้นที่มาเพิ่มนะ
หน้าทีวีพู้นน่ะ
คือเด็กน้อยสร้างเฮานี่มันเต็มแล้วล่ะ เต็มรถ รถยังไงล่ะ
เป็นหยัง อ๋อ
เหลืออีเล็กอีใหญ่
บ่ได้ก็บ่
อีเล็ก อีเล็ก
ได้หาคน
ไป
<coughs> เอาส่ำนี้ล่ะ
ข้อบอลไป ออกบอลเนาะ
เฮ็ดงานอยู่ฝ่าย อืม อืมอืมอืม อืม
โอ้การตลาดก็มีเฟซบุ๊กเว้ยข้อยยังบ่มา
จะทำเฟซบุ๊กฝ่ายทำ
แนะนำเด็ก
มันจะทำแล้วว่างๆจะได้แจกกระเป๋าแจกพวงกุญแจ ให้เด็กมันเข้ามาไง
ลุ้นรับรางวัลใช่ไหม
ใช่แจกเสื้อพอเรามีรูปมีอะไรที่มันเยอะขึ้นเราก็ให้ไปบริการศิษย์เก่าไง เอาศิษย์เก่ามาส่งว่าเข้ามาลิงก์นะ
ช่องหารายได้พิเศษ จัดไป
ให้ศิษย์เก่ามาลิงก์ก็จะได้คะแนนเยอะศิษย์เก่า อืมการตลาด
มาวางแผนเล่นเลย
นำมาตส
ว่าไง ที่สำนักงานครับ หรือ วันไหนวันไหน กี่โมง ตรงมา ไปไหน
นั่งแค่แทนตี้
อ้าวสิได้ข้ามแล้วติ อ้าว อ๋อ คือใครจะไปก็ไปบ่หรือว่าไง
ตึกนอนอยู่กับแฟน กุญแจ
อ้าวนอนบ่หรือว่าไง
สองสองสอง
อ้าว